สวัสดีครับองค์การบริหารส่วนตำบลทับสวายขอเรียนเชิญทุกท่านเที่ยวชมงานประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ตำบลทับสวายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดนครราชสีมา โดยในปีนี้จะเป็นการสมโภชเนื่องในโอกาสครบรอบการก่อตั้งตำบลทับสวาย หนึ่งร้อย ปี กิจกรรมภายในงานชมปราสาทรวงข้าวที่มีความยิ่งใหญ่สวยงามสูงกว่า สิบห้า เมตร พิธีพุทธาภิเษกพระอัคคีพินาศครบรอบ หนึ่งร้อย ปีตำบลทับสวาย พบกับขบวนแห่ประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ ที่เป็นเอกลักษณ์ประกอบด้วยขบวนพระอุปคุต
มาเด้อพี่น้องมาร่วมบุญคูณลาน
ขบวนพระอัคคีพินาศ
มาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมของเก่า
ขบวนเทิดพระเกียรติ ขบวนปราสาทรวงข้าวจำลอง
เล่าขานตำนานสืบสานนาน
ขบวนหุ่นฟาง ขบวนบุญผะเหวด
เนา เฮ็ดตาม
และพระเวสสันดรชาดกบนหลังช้าง
บ้านเฮาเฮ็ดน้ำห้อยผู้เฒ่าเพิ่นเคยเว้าเคยสอนอ่อนซ่อนเด้
ขบวนนางรำ
ปราสาทห่วงเขา พี่น้องบ้านเฮาซอยกันเฮ็ด
และขบวนอีสานเสียงพิณ
กันสานเป็นของดี
เชิญชมช็อปชิมตลาดนัดชุมชนท่องเที่ยวณวัดวิถีตำบลทับสวาย
มา คูณลาน
และของดีอำเภอห้วยแถลง
อยากให้ท่านมาชม สินค้าโอท็อป
ประเพณีแห่ข้าวพันก้อนที่มีความเก่าแก่งดงาม
รอให้
และเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น
มาชม
เช้าตรู่เวลาตีสี่
วิถีชุมชนคนบ้าน เฮา
พิธีบายศรีสู่ขวัญข้าวที่เป็นการรำลึกถึงพืชพันธุ์ ธัญญาหารและเกษตรกร พิธีเปิดประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ตำบลทับสวายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ้ย
ชมมหรสพสมโภชรำวงย้อนยุคและหมอลำใหญ่ คณะระเบียบวาทศิลป์
ให้มาเด้อเมืองฟ้า เมืองอีสานของข้าทับสวายให้มา
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความยิ่งใหญ่ของบุญประเพณีที่สะท้อนเอกลักษณ์
เขามา
และอัตลักษณ์ในภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวตำบลทับสวาย
มาพี่อย่าเฝ้ากาย
แล้วพบกันครับ
เชิญหญิงชายมาเที่ยวชมจะสุขสมพิรมพร